ต้องทำแบบเป็นเซ็นสัญญาเหมือนเจโร่ไหม
สวัสดีเพื่อนเบส
ไม่เห็นเลย โอ้ยเหี้ย
โอ้ God
แวว
มีอะไรจะสั่งเสียไหมเพื่อนชาย
โหวต skip ได้ไหม skip โหวต ไอ้เหี้ยแต่คนที่แรกเลย ก็เรานั่นมันคนละชั้นจะทำเช่นไร
หายไปไหนอ่ะ
โอ้
ไม่รู้
บอกกูไม่ได้อยู่ในทางลัด
เอ้ยตาย เอ้ย ไอ้สัส ไม่เห็นไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีคน หายตายก็ไม่เจอเพื่อนบอกแค่นั้นแหละดำน้ำดำน้ำชอบสบายใจ
โอ้ มีแอบมองกูด้วย
สบายใจจริง
ไม่ธรรมดา
สบายใจจริง
สนุกไม่นะเพื่อน
เฮ้ยตรงนั้นก็เห็นเหรอวะ
โอ้ กูก็เห็นเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายหลุดออก ไอ้เนี่ยเจอกัน เจอกัน เนี่ยไปหยิบข้าวมาก็ได้นะเอาจริงอ่ะเนี่ย โอเคตรงเนี้ย
หายไปไหนอ่ะฮะ จะถึงตัวนะจะถึงตัวนะ
จุกจุกจุกไอ้เหี้ยจุก
ตาแกแล้วเบส มึงโดนกูแน่
น่าจริงนายก็จับไม่ได้เลย
ไอ้
นายไม่เก็บเราคนแรกนายจบแล้วนายเนี่ย10
บอล สูงเสียดฟ้า
นาทีเนี่ยแบบโอ้โหกินข้าวได้แบบ
สูงเสียดฟ้า
สูงเสียดฟ้า
แล้วไม่มองไปที่ตึก นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เจอกัน เจอกันเจอกันไปแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ไอ้ยี่จุ๊กไม่ทันแน่นี่ไม่ทันแน่แน่
มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน
ไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่
มึงจะหนีไปไหน
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว มี noclip ไอ้เหี้ย
noclip
เงี้ย
รอ15 วิเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ มาแล้วไอ้พวกเคียนี่ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมึงจิ้มหลังกูไอ้สัตว์โอ้ นี่กล้าเหรอนี่กล้าเปิด เผยตัวนี้กล้าเห็นอย่างงั้นเราจะพวกใจเกเร
ใคร ข้าอยู่สูงก็เจ้า
แกประเมินพลังค่าต่ำไป noclip หนึ่ง ต่อไปก็คือมึงแล้วอี
ไอ้เหี้ย ล่วงไอ้เหี้ย
yes จุดนี่
ไม่มีจุดแอบไหนแล้ววะ
โอ้ ว้าว
เอ้เพื่อนเดียวไปไหนนะขึ้นชั้นสองทำไมนะเอออกไปข้างนอกซะแล้วย่าแย่จัง ไปไหนเพื่อนไปไหน ได้ทั้งวันบอกเลยได้ทั้งวัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าจ้องหน้าเราอย่างนั้นดิเพื่อน
เฮ้ย
อย่าจ้องหน้าเราอย่างนั้นดิเพื่อนน่ากลัวนะเพื่อน
เอ๊
เฮ้ยขึ้นชั้นสองอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจริง
What เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ noclip ไอ้สัตว์ แม่ง noclip เป็นผีไอ้เหี้ย มึงสไลด์หน้ากูอยู่
เพื่อนพวกนายอยู่ไหนวะเพื่อน พวกนายอยู่ไหนวะเพื่อน
หาใหญ่เลยอะหาใหญ่เลยอะ
เพื่อนนายทิ้งเราทำไมวะเพื่อน
เปิดประตู เข้าไปในกระท่อมออกมา
มันเห็นนี่หว่า ไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่ในน้ำแน่เลย
เล่นน้ำเอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เราออกไงอะ มันลงไปกันวะ ไอ้สัตว์กูเห็นห่วงน้ำลอยๆกูก็ขึ้นเล่นๆไอ้สัส
เงาดำๆเงา
ไอ้เหี้ย อย่าจริงอย่าจริง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อย่าจริง
ไอ้เหี้ย แม่ง noclip ใคร ไอ้เหี้ยแม่ง noclip ใคร อย่างนี้
ไปไหนแล้วไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยตายนอกแมป
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่บ้าน ไอ้เหี้ยใครกรีดเป็นหนูเลยไหมไอ้สัส
สวัสดีครับ เพื่อนนายอยู่ไหนเพื่อนรักไอ้เพื่อนเลิฟ
อยู่บ้านไงเพื่อนรัก
จริงๆรอบกำแพงเลยนะเช็คก่อน สแปมไม่ต้องสแปมไม่ต้องสแปม
เกือบตายแล้วกู
เอ้ยเหี้ยอะไรแดงๆ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ โอ้มีความถอยหลังให้กูด้วยนี่ก็มาสิ นี่ก็มาสินี่ นี่ นี่เหลี่ยม ลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยม
ได้เป็นเลย
เฮ้ยโอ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 ้ยไม่โดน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 
ไอ้เหี้ยเราเคี้ยว
กูนี่แม่งเหลี่ยม
เอาเหี้ยทะลุบ้านเลย
โอ้ยวิ่งตามหากูอีก
ไอ้เดียวไอ้เหี้ย
ไอเดียวกูใหญ่นี้
กูรอดกูรอด
ไอ้สัตว์ไม่น่าปล่อยแม่งเลยเหี้ยเล่นลิ้นไอ้เหี้ยนี่ ไอเดียวมึงอยู่ไหน
ถ้ากูไม่สนิทกับมึงจริงกูไม่เหลี่ยมหรอกเพื่อนเบส
มาหมอบด้วยนี่เลย
แล้วถึงไม่บอกครับ ยังไม่โดนยังไม่โดน
ไปไหนกูจะตามมึงสินะ
จากเกม Hide and Seek กลายเป็นวิ่งไล่จับพระเจ้าแล้วอ่ะ
พี่เขียมึงโดนแน่
ปีนไม่ได้วะไม่มี ไอ้เหี้ย
อุ้ยเยี่ยม มันก็คงจะไม่โดนฆ่าตายนะ
อ่ะ